สวัสดีค่ะอ้ำนะคะ วันนี้นะคะก็มาเยี่ยมป้าชายนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะป้าชายก็เป็นเกาต์นะคะ นอนติดเตียงนะคะ เดินไม่ได้อยู่4 เดือนนะคะ เดี๋ยวจะมาให้นะคะบางยีลูกชายของป้านะคะ เป็นคนเล่าให้ฟังนะคะ ว่าอาการป้าก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างค่ะ นี่ค่ะ
ครับตอนแรกคือป้าแกนอน อยู่กับที่ประมาณ4 เดือนครับผมหลังจากนั้นก็ได้รู้จัก
บิทเลอร์
บิดเลอร์นะครับก็ลองให้ป้าทานดูแค่ซองเดียว ก็เลยประมาณตอนเช้ามาพบเห็นที่ข้อเท้าของป้าเนี่ยที่ ด้านซ้ายตอนแรกคือบวมแบบสีดำมากหลังจากนั้นก็แค่วันเดียว
ค่ะ ค่ะ
เห็นผลมาเลยว่ามันลอกหนังเลยอะจากที่ว่าบวมสีแดงปุ๊บมันก็เลย
เมื่อ
ยุบลงปุ๊บมันก็เลยลอกหนัง
เมื่อก่อนเป็นยังไงเป็นอย่างนี้เนาะ
เป็นสีแดง
เป็นสีดำอย่างนี้
เมื่อก่อนเป็นสีดำ
สีดำแบบนี้เนาะ
สีดำใช่ใช่ใช่ครับผมสีดำแบบนั้นเลยคือหลังจากนั้นก็กินแค่
ใช่ไหม อืม
ซองเดียว
สองเดือน
อือฮึ
ก็เลยมันก็ยุบลง
หนึ่งซองเองเหรอคะ
หนึ่งซองครับผมตอนเช้ามาปุ๊บก็เลยเห็นแบบ
อืม
เปลี่ยนเลยอะเปลี่ยน
อ๋อสีเปลี่ยนใช่
เปลี่ยนสีเป็น
เปลี่ยน
ไหมคะ
สีเปลี่ยนเลยอ่ะ
ครับผม
แล้วการหลอกนั่งเลยเลย
อืม อ๋อหนัง
จากที่ว่า
เออ
บริเวณนี้ก็คือลอกออก
เออลอกออก
ค่ะ แล้วคือ
จากที่ว่านอนอยู่กับที่ประมาณ4 เดือนนะ แต่ตอนนี้คือแบบกินไปสามกล่อง
อืม กินไปสามกล่อง
สามกล่องลุกขึ้นเดิน
เดินได้
เดินได้
เลยลองเดิน
แล้ว
ต้องเก็บต้อง
กินวันละป้ากินวันละกี่ซอง
เช้า
วันเช้าเย็น
เย็น
เช้าเย็นวันละสองซองใช่
เช้าเย็น ครับ
ใช่ครับผม
ไหมคะ
สอง
อืม ก่อนหน้านี้เป็นยังไงคะได้ข่าวว่าเข้าห้องน้ำลำบากมาก
ใช่ครับผมลำบากมากคือตอนแรกผมก็เลยเอาผ้าวาง
ผ้าขาวม้า
ก็เลย ผ้ากลับมาก็เลย
อ่า
ทำมาทำ
ยกผ้า วางบนผ้ากลับมาก็เลยลากเข้าไปห้องน้
อาบน้ำละหมาด
อ
ำลำบากมากลำบากจริงๆคือ
ืมลำบากใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วก็ออกจากห้องน้ำผู้ยกวางบนผ้าแล้วก็ลากกลับมาที่นอนเหมือนเดิม
อืมเดี๋ยวให้ป๊าเล่าอาการนิดนึงค่ะเป็นไงคะอาการที่แบบเราเป็นเกาต์แล้วเจ็บมากแค่ไหนคะ
หนึ่งซองแล้วที่กิน
โอ้เจ็บมากเลย
เจ็บมากเลยใช่ไหมคะ
นะครับเพราะว่า กินห้องปิดแล้วบวมขึ้นเลยเจ็บเลย
ค่ะ
ดังๆเลยป้าชายพูดดัง
นอนไม่ได้เลยกลางคืน
นอนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับอืม
อืม ป้าเป็นมา4 เดือนแล้วใช่ไหมคะ
ว่าเส้นที่4 เดือนแล้ว
ขอภาพก่อนหน้านี้
คืออาการหนักคือ
ครับ
ๆภาพก่อนหน้า
ประมาณ
เจ็บเจ็บ
นี้
ครับ
ภาพ
4 เดือนคือเป็นมา2
ภาพครั้งแรก
ปีกว่าแล้วอะที่โรคเกาต์
อ๋อก็คือเป็นเกาต์มา 2 ปี
เป็นครับเก้า
2 ปี
แล้วแต่
2 ปีแล้ว
กว่า
ว่าอาการที่นอนติดเตียงนี่คือ4 เดือน
4
ใช่
ใช่ไหม
เดือนครับ
ครับผม
คะที่เดิน
ครับ
ใช่
ไม่ได้
หรือไม่เอาแบบไหน
คือไม่ได้นะใช่4 เดือนแล้ว
ค่ะ4 เดือนแต่หลังทานแค่สามกล่องก็เดินได้
ครับ
เดินได้เดินได้
เลย เดี๋ยวขอให้ปะเดินให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้
เดี๋ยวเอารองเท้าให้นะคะ นี่
เขาเรียกว่า Bizzler เปลี่ยนชีวิต
บิดเริ่มเปลี่ยนชีวิตเลยนะคะจากที่แบบนอนติดเตียง
มิ ใช่ใช่ครับผมใช่
ค่ะ ลุกไหวไหมคะ
ไหวแล้วแหละ
โอ้เก่งจังเลยบี
นี่นะคะจากคนที่แบบว่านอนติดเตียงนะคะเดินไม่ได้มา4
เออ
เดือนนะคะ
บินเลยสอง
อาการเจ็บปวดทุกวันนะป้าบอกป้าร้องเลยนะคะทุกคืนนะคะแต่ตอนนี้เดินได้แล้วนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะก็เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะได้เห็นกันนะคะว่าวันนี้นะคะบิซเลอร์แค่3กล่องนะคะทำให้ป้าชายนะคะเดินได้โอ้สุดยอดมาก
กินครั้งแรกวันที่เท่าไหร่นะฮะ
วัน
กินไปเมื่อวันที่เท่าไหร่คะ
ที่ 17เดือน 10 17ตุลา
ตุลา
7 ตุลานะคะเริ่มทานนะคะ
อ่า เริ่มทานตอน4 โมงเย็น
วันแรก เริ่มทานตอน4 โมงเย็นตอนวันที่17 นะคะ
และหลัง 17ตุลาก็วันที่18ตอนบ่าย 2อ่ะพี่หันมาให้แก มาดูแกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อาการที่แกกินอ่ะมันเปลี่ยนออกไปเป็นรูปนี้เลยอะฮะ
ค่ะ รูปไหนคะ
อ่า เนี่ยหลังจากเปลี่ยนออกมาเป็นอย่างนี้เลย อ่า
ก็คือมันเริ่มลอกบริเวณนี้
ใช่ใช่ใช่มันเริ่มลอกข้างๆครับผม
แต่ตอนนี้คือลอกหมดแล้วแล้วก็เมื่อ
หมดแล้ว
นั่นแหละมันแหละ
ก่อนเนี่ยตรงตาตุ่มนี้ของป้านี่ก็จะแข็งใช่ไหมคะ
แข็งแล้ว
เออ
แต่ตอนนี้เมื่อกี้จับแล้วของ
ก็สีดำ
เออ
ป้าไม่แข็งแล้วนุ่
ใช่ครับผม
อ่าใช่
มลงนะคะ
แล้วเจ็บด้วยไหมอะไม่เจ็บเลยใช่ไหมตอน
ตอนนี้ที่ข้อนี้ไม่เจ็บแล้วใช่ไหมคะไม่เจ็บแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บครับ
เกาะฝาผนังยังไม่ได้เลยตอนแรกคือแบบเริ่มจะลบไม่ได้เลยปวดปวดจริงๆอ่ะคือน้ำตาไหลนะนี่คือโรค
อ๋อ อ๋อนี่ไงคะ
เนี่ยน้องอ้ำนี่เห็นได้ชัดเลยโค้ชฟาร์ม
อันไหนอันไหน
ตอนที่กินไปประมาณ
หนึ่งซอง
1 ซองแรกนะคะ
หนึ่งซองแรกเห็นได้ชัด
1ซองแรกนะคะก็เริ
มันเริ่มล่อก
มลอกออกมานะคะแล้วก็ลดบวมลงใช่ไหมคะเพราะก่อนหน้านี้บวมมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
โอ้โห 1ซองนี้
แล้ว ตอนนี้เป็นยังไงขอซูมดูนิดนึง
อ่า
ได้ค่ะ ตอนนี้ก็คือเนี่ยก็คือนิ่มแล้วนะคะไม่เจ็บ
สีแกไม่เจ็บ
นม
แล้ว
มันเดียว
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
นี่ก็คือตอนนี้ไม่เจ็บแล้วนะคะแล้วก็
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
สีตรงนี้ที่แบบว่าดำเป็นปื้นอะไรเงี้ยก็ไม่ดำแล้วแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยป้าชายจะแบบผิวดำกว่านี้นะคะตอนนี้ก็ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นเยอะเลยหล่อขึ้นด้วย
อืม ไม่หน เออครับครับ
นะคะ
เราลองเอารูปแรกที่พี่ฮันถ่ายมารูปหน้าป้าชายกับตอน
อยากให้ รูปป้า
อ่า
นี้ครับ
ชายนิดนึงนะคะให้ แฟนเพจได้ดูหน่อย
อ๋อรูปแรกเลยเนาะอ่าโอเค
ใช่ค่ะรูปแรกเลย
อืม
เปรียบเทียบกัน
นี่นะคะ
ขยายนิดหนึ่ง
ไม่อยู่ให้
นี่เปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะ
ขยายนิดนึงขยายหน้าซูมหน้านิดนึง
นี่ค่ะ
อ่า
อืมนะครับ
หน้าเปลี่ยนไปเยอะ
นะคะเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะถุงใต้ตา
จากที่ว่าพุงก็แบบ พุงออกนะแต่ตอนนี้คือแบบหน้าท้องก็
ถุงใต้ตานะคะแล้วก็หน้าน่าจะคล้ำมากนะคะก่อนหน้านี้
ปกติลดลงหน้าท้องก็ลดลงเยอะ
อันนี้เมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อน
ใช่ครับผม
ใช่เมื่อ
ตอนที่
ดู
ก่อน
บิสเลอร์อันนี้ก็คือยังไม่ได้ทานหรือทานไปแล้วซองแรก
ยังไม่ได้ทา
อันนี้ยังไม่ได้ทานใช่ไหมก่อน
อ่า
อ่าวันแรกที่ว่าลองเอาไว้ลอง
ทาน
ก็คือดูสีหน้าคล้ำเครียดเนาะมีถุงใต้ตาด้วยอะไรด้วยเนาะ
เอสไว้
ใช่ครับผมใช่
ใช่
แต่ตอนนี
ตอนนี้ปะหล่อเลยกิ้น3กล่อง <laughs> หล่อขึ้นอันนี้นะคะ
อืม
ดูพุงก็รีบลงนะ
อ๋อแบบยุบลงเพราะว่า
เออ
ยุบลง
มันช่วยในเรื่องของ
หัน
อืม
กระบวนการเผาผลาญ
มาทางนี้ดีกว่าครับจะได้เห็นหน้าชัดๆป้าหันมาทาง
ครับครับ
โอเคค่ะปะ
นี้หน่อย
นี่นะคะ นี
อืม่
โอ้โหดีใจมากๆเลยที่ป้าได้เดินได้เนาะ
อ่า โอเค
เดี๋ยวให้ป้าไปนั่งดีกว่า
อืม
นะคะเดี๋ยวให้ป้าไปนั่ง
เดินไม่ได้มากี่เดือนแล้วครับ
โอ้ย3 เดือน4 เดือนเลย4 เดือนสี่
4 เดือนใช่ไหมคะ
4 เดือนที่
เดือนเลยนะ
เดือน
สี่
เต็มติด
อ๋อ 4 เดือนเนี่ย
เดือนเลยนะ
อยู่ที่นอน 4 เดือนครับพี่4
ค่ะเดี๋ยวให้ป้านั่ง
เดือน
อืม4 เดือนทานยาหมอได้ไหมครับ
ยาหมอก็ทาน
ทานแต่ว่าทาน
อืม
2 ปีกว่าแล้วยาหมอนี่คือทานไป2 ปีกว่า
อ๋อยาหมอทานมา2 ปี
2 ปีกว่าคือถ้ากินของผิดนี่คือแบบเนาะ
ท่านมา2 ปีแล้ว
ก็จะปวดใช่ไหมคะ
กินมัน ใช่
ปวดปวดเลย
ก็คือตอนนี้นอนหลับสบายไหมคะ
อืม
สบายมาก
เออสบายมากเลยนะคะ
เออ
หลับสนิท
แล้วก็ตอนนี้ปวดอีกไหมคะป๊า
เออพอดี <laughs> ดีครับ
ไม่ปวดแล้วใช่ไหม
อืม
ไม่ปวดเลยไม่ปวดเลย
คะ ไม่
อืม
ปวด
ปวดแล้วนะคะป้าอยากฝากแฟนเพจนิดนึงว่าแบบบางคนที่เขายังไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ป้าฝากนิดนึงค่ะว่า
ปวดเล็กน้อย ครับ เออ
ให้มาลองทานบิสเลอร์ดูอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
เอายีช่วยแก
เออพอได้ตามกิน กินไปเรื่อยนี่แหละครับพอได้อย่างเบามากมากเลย
อืมตัวเบาขึ้น
เบาขึ้นเบาขึ้น
อือฮึ
ค่ะ
ครับ
ครับ
รู้สึกยังไงคะได้เดินได้แล้วรู้สึกไงดีใจมากเลยใช่ไหมคะ
เออเออ ดีใจมากเลย
ไม่อยากกลับบ้านด้วยใช่ไหม
ดีใจมาก
ครับ
อืมปกติอยู่ที่ไหนระนองเนี่ย
เมื่อก่อน
ปกติอยู่ระนองอยู่สุขสำราญนะ
อ๋อป้าเป็นคนนักระนอง
อื
แล้วก็นี่ก็เพิ่งย้ายมาอยู่ภูเก็ตเหรอคะ
ม
ยาย
ใช่ครับผมเพราะว่าไม่สบายข้างบ้านก็ไม่มีใครดูแล
มา
อ๋อ
มาก็สายตาเป็นเบาหวานด้วยแก สายตาไม่ค่อยใช่
ก็เลยไม่มีใครดูก็เลยย้ายมาอยู่ภูเก็ต
ไม่
ย้ายมาภูเก็ต
อืม โอเคประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณป้าชายนะคะกับบาง
ครับครับครับขอบคุณมากครับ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 
ยีมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลนะคะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะแล้วก็ฝากไว้นะคะบิสเลอร์นะคะตอบโจทย์ทุกปัญหาโรค
ขอบคุณมาก ครับ เออ
ยีชูบิลเลย
เสื่อมนะคะ
ครับครับ
ก็อยากฝากสำหรับคนไหนที่ยังไม่มั่นใจนะคะหรือคนที่มีปัญหาเดียวกันนะคะกับป้าชายเป็นเกาต์นะคะก็อยากให้ทดลองทานบิสเลอร์ดูนะคะเพราะตัวนี้เข้าไปช่วยฟื้นฟูนะคะซ่อมแซมเซลล์กระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่นะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของนะคะลดการอักเสบของเซลล์ด้วยนะคะก็ทำให้อาการของป้าเนี่ยดีขึ้นนะคะจากเดินไม่ได้นะคะตอนนี้ก็เดินได้แล้วนะคะก็ทำให้ สุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ